ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC หนึ่งปันนาอาทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็ได้ร่วมเดินทางมากับน้องกิตนะครับ
สวัสดีครับจากช่องกิจเคทีครับ
ครับก็ผมก็ได้ข่าวมาว่า เส้นทางสายนี้นะครับเป็นเส้นทางของโจรนะครับที่กำลัง ใช้เส้นทางนี้ดักปล้นแล้วก็ข่มขืนหญิงสาวนะครับ ผมกับน้องกิตก็ วันนี้ก็จะมาติดตามนะครับว่าหญิงสาวที่ถูกลากไปเนี่ยไม่ทราบว่ายังมีชีวิตชะตากรรมเขาเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนกันนะครับเดี๋ยวผมกับน้องกิตเนี่ย ก็จะเข้าไปติดตามหรือจะเข้าไปดูนะครับ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ก็จะพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขานะครับ กับพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ
ไม่มีฝนตกนะพี่ เดินมาทั้งวัน
ครับ ผมกับน้องกิตก็พยายามเดินหาได้พักใหญ่เลยนะครับก็ พอดีช่วงนี้ฝนตกลงมาพอดีเลยนะครับ ได้ยิน พอผมกับน้องกิตก็พยายามเร่งมือที่จะหานะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกลงมาด้วยนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่า หญิงสาวที่ถูกจับไปเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะครับ หญิงสาวที่ถูกจับไปนี่ก็คือเป็นหญิงสาวอยู่บริเวณอาศัยอยู่ในขอบป่าแถวนี้นะครับ ถึงแม้ฝนตก ผมกับน้องกิตก็ยังไม่หยุดหานะครับก็จะ เดินหาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้ยังมีเวลา เดินหาอยู่นะครับ ฝนก็ค่อนข้างที่จะตกเยอะพอสมควรนะครับ
นี่มองไม่ค่อยเห็น
ใช่ คือตอนนี้สภาพภูมิประเทศคือเรามองหาระยะไกลเนี่ยคือเรามองจะไม่ค่อยเห็นนะครับ
แล้ว
เพราะว่า
คนเยอะอยู่ตรงนั้น
อะไรนะ นี่ผมรู้สึกสังเกตเห็น นี่สองคนครับเดี๋ยวรีบเก็บเดินไปใกล้ๆหน่อย นะครับ ตอนนี้ผมกับน้องกิตเดินมาถึง
ลักษณะเหมือนโจรนะ
เนี่ยครับ
วันนี้ต้องกูนะ
แอบหลบอยู่หลังกอง
ไม่ได้
ก้อนหินนี่นะครับ
ผมว่ามึงเอาไปแล้ว ไม่ได้ กูขอผมว่า
เหมือนมีลักษณะสองคนกำลังยืนเถียงกันอยู่นะครับ
ไม่ได้ กูขอ ผมว่ามึงไปแล้วตามกูมา
เราไม่เสียงดังนะครับ
ขอมา ของไปเยอะ
พยายามฟังเสียงดูเหมือนว่าจับใจความได้ว่า
ขออยู่คนเดียวไม่ได้หรอ
เหมือนว่าวันเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ กูขอ
เหมือนว่าวันมึงได้ไปแล้ววันนี้กูยังไม่ได้อะไรประมาณนี้สักอย่างเลยครับ
มันแย่งกันเรื่องผู้หญิงหรือเปล่า
กูขอกูมาแค่
เหมือนกำลังยืนแย่งอะไรกันสักอย่างนึงนะครับ
ลอยคนเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ กูขอ วันนี้เป็นห้องโตวันนี้ วันนี้ต้องจับสาว
วันนี้ห้องกู
ไม่ได้ วันนี้จะเป็นห้องกู ผมว่ามันจับไปแล้ว
กูมาก่อนกูต้องได้ก่อนมึงเหรอ
ไม่ได้ ดูก่อน
มีคนเสียไปไหนต้องพยายามเรื่องเขารู้
มึงไม่ได้จับเลย มึงจับเยอะกูละ เรื่องผู้หญิงอะมึงเก่งนักมึงอะ
เหมือนว่าทั้งคู่นี่กำลังยืนเถียงกันอยู่นะครับ ลักษณะเหมือนเถียงเรื่องผู้หญิงนะครับ เหมือนว่า
โอเคโอเค
แบ่งกันหรือว่าไม่ลงตัวอะไรสักอย่างนะ
วันนี้เป็นห้องตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นข้อมือ
โอเค รู้เรื่อง
เออ
ไป หาที่ลงฝนก่อน
ไปไป
เหมือนตอนนี้มัน
หลบก่อนเลย
คุยกัน แบ่งงานกันเรียบร้อยแล้วนะครับ มันกำลังเดิน หลบหนีไปทางนู้นนะ เหมือนว่ามันกำลังหาที่หลบฝนอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้ไม่ทราบว่ามาเอาหญิงสาวไปแอบ ไว้หลังบนหลังก้อนหินหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะตามไปดูใกล้ๆนะพี่
ไปตรงไหน
ฝนก็ตกมาเยอะนะ เมื่อกี้มันเดินหายไปทางไหนที่มันเดิน เมื่อกี้ผมเห็นว่ามันเดินมาอยู่หลังก้อนหินนะ แต่ตอนนี้มันก็ ไม่รู้หายไปทางไหนแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปหลบฝนกันก่อนดีกว่า
ใช่ตอนนี้ฝนก็ตกมากเลย นี่ครับเมื่อกี้เดินอยู่มาหลังก้อนหินเนี่ยนะพี่ แต่ตอนนี้มันก็ เหมือนลักษณะมันจะเดินหายไปแล้วนะ เดี๋ยวผม น้องกิตเนี่ยเดินไปขอหลบฝนกันก่อนนะพี่ตรงนี้ฝนตกหนักมากเลย เดี๋ยวเราค่อยติดตามอีกทีนะครับตอนนี้เราเริ่มจับจุดได้แล้วว่า โจรมันอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ
นะยังไม่เจอตัวพวกมันเลย เราก็ได้นั่งหลบฝนอยู่แถวนี้
กี้ผมกับน้องกิตก็ ตามมันเข้าไป ใกล้ๆนะแต่นี่ไม่รู้ว่ามันหลบนะ
เฮ้ย
เอาพี่มันเดินโผล่มาทางนี้แล้วนะ มันเป็นสองคนนะกำลังเดินคุยกอดกันไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะสะกด รอยตามไปเรื่อยๆนะน้องกิต
ได้
เผื่อว่าเราจะได้ข่าว เราจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
โหลำบากมากเลยนะฝนตกแบบนี้
อุปสรรคก็คือตอนนี้คือเราเจอฝนนะครับพี่ๆ ตอนนี้ผมกับน้องกิตก็สะกดรอยตามอยู่นะครับ เราจะไปดูว่าพฤติกรรมของมันมันจะ เป็นอย่างไรกันนะ
เหมือนมันไม่สนเลยว่ามันจะเปียกอะ มันรีบเดินมากเลย
ใช่ มันรีบเดินกันไปเลยอ่ะมันก็ ตอนนี้ผมกับน้องกิตตามไม่ทันเลยนะ ช่วงที่ฝนตกเนี่ยมันทำเวร มันก็ยังพอทิ้งร่องรอยให้เราเห็นนะครับเราแกะจากรอยเท้านะ นี่เพราะว่าฝนตกเนี่ยคือทำให้พื้นมันเปียกนะครับเราก็สังเกตจากรอยเท้านี่พี่
เดี๋ยวทำนะ
เนี่ย นี่ครับพี่รอยนี่ครับรอยเท้านี่เป็นรอยเท้าของมันนะเนี่ย มันก็ ยังพอสังเกตได้เห็นเอง
เดี๋ยวนั่งรอฝนตรงนี้เหมือนมันตกหนักขึ้นเรื่อยๆเลยฝน
ใช่ใช่
มือถือผมนี่จะพังได้เลย
ฝนตกหนักมากเลยนะครับ
ฝนตกโคตรหนักเลย มือถือผมนี่ดำไปแล้ว
ไปหลบหาทางหลบที่มันดีกว่านี้ไหมทางพุ่มไปอยู่ทางนู้นไหม
ไป
พุ่มนู้นไป น่าจะพอหลบฝนได้ดีมาก
ผมหลบเสียงดังนะครับพี่
ตรงนี้อาจจะมีพุ่มไม้อยู่เนี่ย ไม่ใช่ ตอนนี้เราต้องอาศัยพุ่มไม้หลบฝนนะครับพี่
โคตรเสีย
นี่นะครับ
แย่นะเจอฝนกระหน่ำแบบนี้
ใช่
ที่ภูเขาลูกตรงนั้นนะมองไม่เห็นละ
เสียงฟ้าคำรามด้วยนะพี่
มีเสียกันทั้งสองคนเลย
ตอนนี้ผมกับน้องกิฟเปียกไปหมดทั้งตัวเลยนะครับ ผมได้ยินเสียงคนลากเฮ้ยมันลากหญิงสาวขึ้นไปด้วยนะ น้องกิฟลองไปทำ
ที่ผมเจอ
เห็นไหม มันลากหญิงสาวไปแล้วเราก็รีบตามไปนะ น้องกิฟยังไงฝนตกเราก็ต้องไปแล้วงานเนี้ยเรารอไม่ได้เลยนะ ลักษณะว่า มันจะเหมือนกระฉุดกระชากหญิงสาวไปด้วยอ่ะ
ไหน วนเวียนอยู่แถวนี้กัน
ใช่
ไปหายากสอบเลย
มันก็ นะผมได้ยินเสียงเขาเหมือนมันทุบมันตีด้วยนะ ตอนเนี้ย เห็นไหมน้องเกดเห็นไหม
พี่ผมจะเห็นอย่างนี้
มัน เดินไวมากเลย
เพื่อนไปไหนวะ
ใช่เพื่อนในคนไม่รู้ไปไหนนะแต่ตอนนี้เห็น มันฉุดกระชากหญิงสาวไปคนเดียวนะ
เดินที่เลยพี่
นี่พี่ มันเดินลากมันนะ มันพาเดินขึ้นเขาไปแล้วนะพี่
เดินไม่ได้
เสียงหญิงสาวร้องขอความช่วยเหลือด้วยนะ เดี๋ยวไปแล้วกัน
เดินที่เลย
คือตอนนี้อุปสรรคของเราก็คือฝนตกนะ เป็นปัญหาของเราที่ว่า
ใช่เพื่อมันมีเพื่อนอยู่ด้วย
มันบังคับให้ยิง มันบังคับให้หญิงสาวนั่งลงแล้วนะ ไม่คิดเราจะเอายังไงดี
แถวนี้มันเสื้อเพื่อนมันอยู่แถวนี้
ใช่ตอนนี้ที่เราสังเกตอะ คือตอนนี้เรายังไม่เห็นเพื่อนมันนะเราจะบูมบามเข้าไปก็ไม่ได้
ใช่
เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเพื่อนมันอีกคนมันดักซุ่มเราไว้หรือเปล่า
เพื่อมันมาล่อมาหาให้เราไปหามันนะ
ใช่ ลักษณะเหมือนว่ามันจะล่อเราเข้าไปนะ แต่ตอนนี้เรายืนคุมเชิงดูก่อนนะว่าเพื่อนมันอีกคนอยู่ที่ไหนกันแน่ ถ้าเราเห็นชัดเจนเมื่อไหร่ ตอนนี้มันกำลังไปนะงั้นเราก็จะติดตามไปก่อนเรื่อยๆนะ
ค่อนข้างคือผมห้าเขาเพื่อเพื่อนมัน ที่มาสลับหลังเรานี่คือ จบคู่เลยนะพี่
คือที่ผมตัดสินใจยังไม่เข้าไปช่วยตอนนี้ก็คือว่า ผมกับน้องกิตยังไม่มั่นใจเลยนะว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งของโจรอ่ะมันไปทางไหน ถ้าเกิดว่ามันดักซุ่ม เล่นงานเราก็จะเสียท่ามันนะ เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนให้รอบคอบนะก่อนที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับ อันนี้มันก็บังคับหญิงสาวให้นั่งตลอดทางเลยนะ นี่ ที่ผมสังเกตนะนี่เอวมันมีมีดด้วย เอาไงทั้งนี้เพราะว่าเพื่อนมาอีกคนเราก็ยังไม่เจอเลย
ใช่ดูก่อนเพื่อ ถ้าเราเข้าตอนนี้เพื่อนมันจะมาสลับหลังหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เหมือนหญิงสาวร้องขอชีวิตนะยกมือไหว้เลยนะ พี่สังเกตนะพอหญิงสาวยกมือไหว้นะพี่ขอร้องขอชีวิต เหมือนว่าแบบอย่าทำอะไรเขาเลยประมาณนี้นะพี่
รอเพื่อนพี่แป๊บ
เราดูก่อนว่าเขาจะตลบหลังเราหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเรา มันบังคับหญิงสาวไปแล้วนะพี่
เดี๋ยวตามไปดูมันกัน เดี๋ยวให้น้าไป คอยเข้าหลังมันแล้วก็ จัดการกับไอ้ คนที่จับไว้ก่อน
เดี๋ยวเราจะวางแผนกันนะเพราะว่าผมสังเกตมานานละ ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดปล่อยไว้ยืดเยื้อแบบเนี้ยก็หญิงสาวก็จะเป็นอันตรายนะ เดี๋ยวผมจะคอยตลบหลังโจรอีกทีนึงนะแผนคือเราจะเอาแผนซ้อนแผน ถ้าเกิดว่ามัน มีอยู่แค่คนเดียวมันก็เราก็จะทำงานง่ายขึ้นนะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมให้ น้องจิตเป็นคนอยู่ด้านหน้านะเดี๋ยวผมจะเข้าด้านหลัง ยังไงถ้าผมเข้าชาร์จเมื่อไหร่เกิดว่ามันมีอยู่คนเดียวผมก็จะพร้อมเข้าชาร์จเลยนะ
ครับ เฮ้ยมันเอาผู้หญิงไปไหนแล้ววะ
ตามต้นไปวิ่งหนีไปเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ออกมา
เฮ้ย มันตะโกนดังมากเลยนะพี่
ย้อนกลับไปดู หญิงสาวก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมตลบหลัง มันคงรู้ทันนะว่าผมตลบหลังมันนะ
ใช่ครับ มันคงรู้แล้วแหละว่าเรามานานแล้ว
ใช่มันคงสังเกตเห็นว่าผมตลบหลังผมจะเข้าไปดูหญิงสาวก่อนนะ ว่าตอนนี้
เอามาใจอะ เอามา3 เมตร
มีได้เพื่อนแจ้ง มีได้เพื่อนแจ้งก่อน มีได้เพื่อนแจ้งติดตามนี้ มีได้เพื่อนแจ้ง
เฮ้ย
นี่นั่งเพื่อนแจ้ง
หญิงสาวไม่พูดคุยอะไรกับนายนะ
มีเพื่อนแจ้ง มีเพื่อนแจ้ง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  อะไร เรื่องน้องมีโทษเช็คกันนี้ไปทางนี้
เฮ้ย เขากลัวหรือเปล่า
เยี่ยม
เขาไม่พูดคุยเขาเดินเอาหน้าโพกด้วย
ใช่ มีคนอะไร น้องไทยโอจ้าเลยดิ
มานี่
น้องเขาก็กลัวนะ กลัวเหมือนว่าอย่างเงี้ยช่วยอย่างเงี้ยมันแล้วเนอะจ้าเลยดิ มีคนอะไร
ใจใหญ่
จ้าอยากจ้าเรามาวะ ทางนี้โอเหมือนว่าเขากลัวเราด้วยนะ เขาคิดว่าเหมือนว่าเรา คิดว่าเราเป็นโจรหรือเป็นอะไรเหมือนน้องๆมีความหวาดระแวงอยู่นะ ไม่ทันแล้วโยจ้าเลยดิ ทันแล้วโย ทันแล้วโย
เขาวิ่งหนีเราเฉยเลยอะ อันนี้พยายามจะช่วยเหลือนะ
อย่างนี้ น้องคงหวาดระแวงกลัวผมนะ น้องพี่คนน้องคนนี้ไปน้องนี่ไปแล้วอะ ใช่เลยอะ
น้ำอันนี้ก่อนก็ได้
ไม่ทันแล้วอะ
เขาคงกลัวเพราะว่า
กลัว
เมื่อกี้เขาโดนทำร้ายยังไง
ใช่
เขาไม่กล้า คุยกับคนที่ไม่รู้จักหรอก
เหมือนว่าน้องเขาโดนทำร้ายมาตลอดทางเลยนะเวลาผมจะเข้าไปช่วยเนี่ย ก็เลย น้องเขามีความหวาดระแวงกลัว เขาไม่
ไม่กล้าพูดคุยกับ
กล้า ใช่
เราก็
ไม่กล้าที่จะอยู่พูดคุยด้วยนะ
รีบวิ่งไปเลยตอนที่เราเข้าไปหา ดีหน้าที่เมื่อกี้เราไม่เข้าไปเลยวู่วามไม่งั้นนี่เรา
อืม
อาจจะไม่มีชีวิตอยู่ทั้งสองคนเลย
ใช่ใช่
เพราะว่ามันอาจจะรู้แล้วว่า เราตามมา
ผม
ตั้งแต่ต้นทางเลย เปลี่ยนไปหมดแล้ว
ใช่ตอนนี้เราสองคนนี่เราคือเราเปียกฝนหมดแล้วนะ เอาอีก น้องก็ วิ่งหนีเราไปด้วย
มันกลับมาหรือเปล่านะ
เห็นมันไหวๆทางนู้นนะ
มันกลับมาหรือเปล่า
ใช่ไหม
มันกลับมาดูข่าวตรงนี้
ใช่ปะ ใช่มันไหม
ใช่ใช่
มันเดียวมันจะกลับมาอีกเหรอเฮ้ยใช่จนไหมนะ ใช่ปะหรือว่าหญิงสาวคนนั้นหรือเป็นเพื่อนมันอีกคนหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
เฮ้ยคนละคนกันหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อเช้าอะตอนที่ผมเริ่มเข้ามาติดตามมันนะผมเห็นมันมีสองคนนะโจรอะ ลักษณะท่าทางมันก็คือโจรแต่ว่ามันเป็นคนคนละคนกันหรือเปล่านะครับ เหมือนมันตามหากันอยู่หรือเปล่า
มันตามหาเพื่อนมันเปล่ามันเห็นเมื่อกี้วิ่งลงไปแล้วเมื่อกี้
ใช่แต่มันวิ่งไปทางนู้นนะ
เมื่อกี้มันวิ่งมาเนี่ยแล้วก็มันวิ่งลงไปต่อมันเจอเราอะ
อ๋อ
มันกลับมาหาเพื่อนมัน
เหมือนมันกลับมาหาเพื่อนมันได้ยินเสียงนะ
มันวิ่งลงไปเมื่อกี้โคตรเร็วเลย
แต่ตอนนี้ก็คือว่าน้องหญิงสาวคนที่เราจะเข้าพยายามที่เข้ามาช่วยเนี่ย ก็ดันมาวิ่งหนีเราไปด้วย
ใช่
เราก็พยายามจะเข้ามาช่วยเหลือ พยายามเรียก แล้วแต่น้องก็คือไม่เชื่อใจพวกเราไง เขาก็เลยแบบมีความกลัวไง ไม่กล้าอยู่คุยด้วยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราจะ ไปหายิงสาวก่อนเดี๋ยวเราปิดกล้องไว้ก่อนเพราะว่าไม่สะดวกนะ
ใช่เพราะตอนนี้ฝนตก แรงมากเลยครับ เดี๋ยวผมกับน้องกิตเดี๋ยวจะเดินตามไปหาหญิงสาวก่อนนะครับ ยังไงผมก็ขอปิดกล้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไป